อันนี้จะแห่ผ้าป่ากันแล้วนะจ๊ะ
น้อยแคนแคนแก้น้อยแคน
จะแห่ผ้าป่าแล้ว
อันผู้ดูแลวัดค่ะผู้
เนาะ
มาอยู่เมืองนอกแล้วยังอยากบ่ได้ฝรั่งอยู่ค่ะ
ดูแลวัดเจ้าหน้าที่วัดนะคะ ทั้งเบิดนี่ไม่แต่กันเจ้าหน้าที่วัดทั้งหมดเพราะว่าสมาชิกมาเบิดแล้ว
ละ
มันนั่นไง มันแต่งตัวบ่อยแล้วก็กินอาหาร
แล้ว
สวัสดีค่ะวันนี้เขาจะเซิร์งหน่อยๆอ้อมๆอยู่แถวนี้นะคะ
เลือกหน่อย
เสื่องหน่อยๆ
จ้า
ป้ายังบอกให้กันน้ำใส่
อันพาป้านะคะเข้าพรรษา ที่วัดบัวแรงแง่นะคะ วัดประกาศพุทธคุณค่ะ จ้า
กินยังไงคือบอโตสักที
มาแม่มาตั้งแถวมาตั้งแถวตั้งแถว เอาทอเอาทอตั้งแถวตั้งแถวตั้งแถว
หนูกินหลาย หนูคงจะวิ่งหลาย
เอาได้ผู้อยู่หนาผู้อยู่หนาเอาทั้งหนาทั้งในทั้งหลัง
เอาต้นมาเลยแม่ต้นมาอยู่หนาแม่ต้น มาแม่ แอนต้นมาข้างหน้าสิเอาต้นมา
บีจับกล้องให้แม่หน่อย
เราเวียนไปทั้งคุณนะจะเวียนกันสิไปจังสี่นะ
เวียนจักสามรอบเนาะแม่นบ่ล่ะ
อ่า
แม่นถือบ่ล่ะ โอ้ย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 
ไม่ใช่ซ้ายซ้ายขวา
เอาเวียนกันเองเด้อเดี๋ยวจะเป็นคนถ่ายให้ดู ละ แล้วแต่เขาจะเวียนไปทางไหนกันก็เวียนไปโลด
มันคือเงียบแต่เสียงหาย
เออ
ยาสาสาเรื่องมันหมายตรงเต่งตรงเต่งตรงเต่งตรงอ้าวดนตรี
อ่า
จะเสียไปไหนหรอกเว้ย
ดนตรีเข้าไปตั้งแต่ดนตรี
ดนตรีไม่มี
ของเขาของเราก็มาตาลาลา
เราไม่มาตาลาลา
โอ้ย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 
ผ้าป่าสดถ่ายสด
มาแล้วเว้ยมาแล้ววะ
เพลงไม่ต้อง
มาแล้ววะ ของเราก็มา
เป็นจังหวะ ร้องเป็นขั้นตอน
เพลงลำนำลายลำเฮฮา
อันลง YouTube ชื่ออะไร
YouTube หนูละศิวพรเดี๋ยวหนูไลฟ์เข้าไปใน Facebook ให้
ไม่ของพี่ก็มี
เหรอ
พี่ก็ YouTube มาไอ้กลุ่มเดียวกับแม่ยายน้อยละ
เฮ้ย โหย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 
เออเอาไป
ใช่แล้วค่ะคืนค่ะคืนค่ะคืน
เอา เอา
มาได้ค่ะคืนมาคืน
เป็นการแห่ผ้าป่าที่เงียบมาก
เอาละเอาตามประเภทนี้เนาะจิบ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 
อ่า
มีจิบจิบพร้อมบอก
อันนี้จิ๊บจิ๊บพร้อมเหรอ
นาฬิกา
อันนี้เขาย้อนสอน
เขาเปลี่ยนสไตล์
มาเป็นไรหรอกรุ่นใหม่รุ่นใหม่สไตล์ใหม่
สไตล์ไอดอล
สไตล์ใหม่รุ่นใหม่ เป็นยังไงคะผ้าป่าสนุกไหมคะเมืองนอก
จะหลับแล้วครับ
เว้ยว้า บอกง่ายเนาะลูก บอกง่ายเนาะลูกบอกว่าจะหลับแม่
ไปหาเก็บเห็ดมาแกง
จะได้ดูเยอะขึ้น
แล้วเดี๋ยววางก่อนวางทุกอย่างก่อนเอาวางทุกอย่างก่อน วางทุกอย่างลงก่อนเดี๋ยวหันหน้าไปทางพระพุทธรูปพระประธานก่อน เดี๋ยวยกจุดเทียน จุดเทียนบูชาพระ
ยกมือขึ้นค่ะ
ที่เหลือก็พนมมือขึ้นร่วมกัน ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้
อ๋อพระอาจารย์เดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวอาจารย์ท่านจะเลย
ฟังพระอาจารย์
เดินทางไหนเดินทางที่นี่เหรอ
นักเงินนักคำนักศกนักลาบ ยากต้อง
ช่วยป้าไว้ค่ะขนาดนั้นคน แต่ละมั่ง
บูชาพระพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งเอาอาราสัมมาพร้อมกันเด้อ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
ครับ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
ครับ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ครับ